งงอะจริง งงเลย
เกิดจากอะไรลูก
แสงแหละ
อะไรครับ
การหักเหของแสงเกิดจากอะไรคะจากที่เราเรียนครั้งที่แล้ว
รังสีตกกระทบ
สีออก
น้องวี การหักเหของแสงเกิดจากอะไรลูก เพราะอะไรแสงจึงหักเหอะคะ ที่เราเรียนครั้งที่แล้ว เริ่มต้นจาก
สะท้อน
รังสีสะท้อน
มีสะท้อนเนาะมีรังสีสะท้อนรังสีตกกระทบ
มันจะ
ใช่ครับ
รู้มา
กระจกเว้ากระจกนูนกระจกราบ
สะท้อนนะมันจะเห็น
แล้วเราก็มาเรียนเรื่องของการหักเหเพราะอะไรมันจึงหักเห
เดินทางผ่านวัตถุโปร่งใส
เพราะอะไรเอ่ย เมื่อมันเดินทางผ่านวัตถุโปร่งใสแค่นั้นหรือ แค่นั้นใช่ไหมเดินทางผ่านวัตถุโปร่งใสเท่านั้น
ไม่ใช่ครับ
ผ่านตัวกลางซึ่งเป็นวัตถุโปร่งใสแล้วไงต่อ ผ่านตัวกลางซึ่งเป็นวัตถุโปร่งใสแล้วเท่านั้นเหรอจบ
ผ่านอากาศ ตัวกลาง
อากาศก็คือตัวกลางใช่ซึ่งเป็นวัตถุโปร่งใสแล้วไงต่อคะ
อากาศแก้วน้ำพลาสติกกระจกครับ
แล้วไงอีก แก้วก็ได้น้ำก็ได้พลาสติกใสก็ได้ มันเดินทางผ่านได้หมดแหละแต่ว่า สิ่งที่ทำให้มันหักเหก็เพราะว่ามันผ่านสองตัวกลางตัวกลางสองชนิดซึ่งสองชนิดนี้เนี่ยมันทำไมคะ ถ้าว่ากันตรงๆเรื่องของดัชนีเรื่องของกายภาพของแสงคือดัชนีหักเหของแสงมันต่างกัน
ดัชนี ใช่ครับ
ใช่ตัวกลางที่มีดัชนีหักเหของแสงต่างกันเกิดจากปัจจัยอะไรบ้างเรื่องของความหนาแน่นของสารนั้น
ความหนาแน่น ใช่ครับ
น้ำแสงเดินผ่านได้อะคริลิกแสงเดินทางผ่านทะลุได้เหมือนกันแต่ความหนาแน่นน้ำและอะคริลิกต่างกันใช่ไหมคะแก้วแสงเดินทางผ่านได้แต่ว่าความหนาแน่นก็ต่างไปอีกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นความเร็วมันจะต่างกันน้อยๆเพราะฉะนั้นแสงก็จะเลือกที่จะเดินทางในเส้นทางที่มันเร็วกว่าเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือทำไมคะมันจะมีการเบี่ยงเบนแทนที่มันจะเดินทางทะลุตรงวิ่ง มันเป็นไงลูกปกติถ้าเกิดมันทะลุหนูฉายผ่านมามันต้องเป็นแสงตามอะไรคะ
เสียง
เส้นเนี้ยมันไม่ต้องไปเฉียงดิ ถ้ามันตรงอ่ะพุ่งตรงมาถ้ามันไม่มีการเปลี่ยนตัวกลางอ่ะใช่ไหมลูก แต่ปรากฏว่ามันเฉียงเหตุผลของการที่มันเฉียงเพราะว่าอะไรคะ
เข้ามาสะท้อนโดนจุด
เพราะว่ามันหักเหลูกมันหักเห จากภาพนี้คือหักเหมาที่เส้นสี น้ำเงินถูกต้องไหมคะ
ได้ครับ
หักเหกันถ้าหักเหในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือหักเห ในความเป็นจริงต้องอยู่ที่เส้นสีเขียวแต่มันหักเข้าหาเส้นปกติเส้นปกติคือรอยต่อระหว่างตัวกลางที่หนึ่งและตัวกลางที่สองถูกไหมคะกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ หักเข้าหาเส้นปกติเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ไปแล้ว
ตัวกลางหนาแน่นมากกับตัวกลางหนาแน่นน้อยอันไหนอยู่ก่อนอันไหนอยู่หลัง อันไหนก่อนอันไหนหลังแล้ววูบเข้าหาเส้นปกติ
เขาจะพาไปตอนเย็นก็เลยไม่ไป
แบบไหนคะ
เขาหยุดวันไหนไม่หยุดนะ
แบบนี้หมายความว่าไงคะเดินทางจาก ข้างบนนี้คือ medium 1 medium 2 เห็นไหมคะหักเข้าหาเส้นปกติเนี่ยคือ ข้างบนคืออะไรคะ แสงเดินทางผ่านอากาศแล้วก็มาที่น้ำในอากาศเนี่ยแสงเดินทางได้เร็วกว่าพอเดินมาทางผ่านน้ำมันจะเลือกทางเดินที่ เป๋ลงมานิดนึง เห็นไหมคะ โอเคนะคะก็เลยสังเกตเห็นภาพนะคะที่ถ้าเรามองจากผิวน้ำเราจะเห็น วัตถุที่อยู่ใต้น้ำเราเห็นวัตถุลอยขึ้นมาเหนือกว่าความเป็นจริง คนที่ยืนอยู่ในใต้สระว่ายน้ำคุณยืนมองเขาแบบนี้นอกจากคุณจะเห็น two piece one piece แล้วขาเขาจะสั้นกว่าปกติด้วย
นะครับแบบคนอุดอ่ะ
เหมือนคนกุดใช่เพราะว่าจริงๆขาเขาหยั่งได้ลึกกว่านั้นแต่ภาพที่เราเห็นน่ะมันทำไมคะ มันเดินทางแบบนี้มันหักเนี่ยแหละ มันหักทำให้เราเนี่ยมองเห็นขาเขาสั้นขึ้นอย่างนั้นคือเป็นภาพของการหักเหแสงนะคะโดยกฎของการหักเหก็คือถ้าเกิดผ่านจากตัวกลางที่มี
ไอ้เหี้ย
เข้าหาเส้นปกติเนี่ยนะคะเบนเข้าหาเส้นปกติเหมือนเคสเมื่อกี้ที่ครูบอกเนี่ยก็คือเบนจากดัชนีหักเหน้อยไปสู่ตัวกลางที่มีดัชนีหักเหมากหรือถ้าเทียบกับความหนาแน่นตามความรู้สึกเราจะคุ้นกับความหนาแน่นนะคะนั่นก็คือตัวกลางที่มีความหนาแน่นน้อย มาจากอากาศวิ่งไปหาน้ำแน่นอนว่าน้ำ ความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศถูกไหมคะมันก็จะหุบไปหาเส้นปกติ ดูสั้นเพราะฉะนั้นในทางกลับกันถ้าเกิดเราฉายแสงมาจากน้ำขึ้นไปที่อากาศคือตัวกลางจากความหนาแน่น มากไปหาความหนาแน่นน้อยตรงนี้ รังสีหักเหมันจะกลับเบนหนีออกจากเส้นปกติซึ่งเส้นนี้คือเส้นปกติมองออกไหมคะ
อ๋อครับ
เพราะนั้นกลับกันถ้าเกิดคุณใส่แว่นดำน้ำคุณอยู่ใต้น้ำแล้วคุณ
ครับ
มองขึ้นมาหาข้างบนคุณจะเห็นคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยขายาวกว่าปกตินึกออกไหมคะมันจะตรงกันข้ามเนาะ แล้วก็ตรงนี้คือในเรื่องของ ความมายากลของวิทยาศาสตร์มันเป็นวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่านักมายากลเขาก็เอามาเป็นมายากลเพราะว่าด้วยความที่น้ำมันซีด้ามันมีค่าดัชนีหักเหเป็นยังไงคะ
ใกล้เคียงกัน
อ๋อมันใกล้เคียงกันมากกับอะไรคะ น้ำเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
น้ำเท่านี้โอ้ยโทษน้ำแท่งแก้วเท่านี้แต่น้ำมันซีด้ากับแท่งแก้วเป็นไงคะ
ใกล้เคียงกันมาก
ใกล้มากเลยต่างกันแค่ทศนิยมตำแหน่งที่ 3มันเลยทำให้เราอะมองไม่เห็นเลยนะคะแท่งแก้วกับน้ำมันซีด้าเนี่ยเหมือนกับเป็นวัตถุก้อนเดียวกันเลยกลืนกันไปเลยทำให้คุณมองไม่เห็นแท่งแก้ว
0.01
นึกออกไหมคะด้วยความที่ ดัชนีหักเหของแสงเนี่ยการเดินทางของแสงผ่านทะลุตัวกลางโปร่งใสสองอย่างเนี่ย มันมีค่าความเร็วเท่ากันเลยคุณมองไม่เห็นการหักเหเลยนะคะแล้ววัตถุตัวนี้ไอ้วัสดุตัวนี้คือเราใช้สำหรับทำอะไรนะวันนั้นที่ครูยกตัวอย่างให้ดู
วัดความหวาน
วัดความหวานความเค็มโดยอาศัยหลักการเรื่องอะไรคะ ความ น้ำเชื่อมที่หวานมากกับน้ำเชื่อมที่หวานน้อยมีอะไรต่างกันลูก
ความหนาแน่น
ความหนาแน่น
ความหนาแน่นต่างในเมื่อความหนาแน่นต่างเพราะฉะนั้นดัชนีหักเหของมันก็ย่อม
ต่างกัน
ต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จึงเป็นหลักการนะคะ วิทยาศาสตร์ที่เขานำมาประยุกต์นะคะแล้วก็ประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ที่เขาเรียกว่า Brix meter นะคะเพื่อที่จะบอกหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ Brix ตัวนี้ว่า ตัวไหนถ้าเกิดมันหักเหแสงมากหักเหแสงน้อยเนี่ยแปลว่าความหนาแน่นมันต่างกันถ้าความหนาแน่นต่างอันนั้นถือว่าหวานมากถ้าความหนาแน่นน้อยก็หวานน้อยความหนาแน่นมากก็หวานมากมีปริมาณน้ำตาลปนอยู่มากนะคะนั่นคือเรื่องของการ ประยุกต์ใช้นะคะสำหรับการใช้งานอุปกรณ์ส่วนตัวนี้นะคะก็คือ เรื่องของการหักเหเนี่ยแหละแล้วก็มันจะสามารถเกิดปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์สะท้อนกลับหมดดูนะคะ รังสีที่เข้า นะคะ รังสีที่พุ่งเข้า ตัวนี้ตัวกลาง ข้างบนตรงนี้คือตัวกลางที่หนึ่งมันคืออะไรคะลูก ตัวกลางที่หนึ่งคืออะไรลูก น้องเฟรมตัวกลางที่หนึ่งคืออะไรลูก ตัวกลางที่หนึ่ง
แต่พลาสติก
คือ ที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเนี่ยมันคือ แท่งพลาสติก มันคือแท่งพลาสติกข้างล่างเป็น
อากาศ
อากาศนะคะ ดูนะคะ รังสีตกกระทบเส้นที่หนึ่ง นะคะ เราเรียกตรงนี้คือรังสีตกกระทบเส้นที่หนึ่งเราเรียก เซตาไอตัวนี้ว่ามุมตกกระทบ มุมที่หนึ่ง วัดมาจากรังสีตกกระทบกับเส้นปกติโอเคไหมคะน้องโต๊ด โอเคไหมลูกโอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเป็นไปอย่างนี้ค่ะ นี่คือทำไมคะ อันเนื่องมาจากความหนาแน่นของแท่งแก้วกับอากาศมาต่างกันในระดับหนึ่ง
เบ แน่นครับ ต่างกัน ใช่ครับ
ดัชนีหักเหของ ของแสงในแท่งแก้วแท่งพลาสติกกับดัชนีหักเหของ แสงในอากาศมันต่างกันมีผลทำให้เส้นเนี่ยมันเบนออกหนีจากเส้นปกติออกมาแล้วก็มุมตรงนี้คือมุมที่เกิดขึ้นระหว่างรังสีนี้เราเรียกรังสีหักเห
เบนหนีออก ปกติ
แล้วส่วนนี้เราเรียกว่าเส้นอะไรคะ
ปกติ
ปกติเพราะมันเป็นเส้นที่ตั้งฉากระหว่างรอยต่อของตัวกลางทั้งสองแล้วเราเรียกมุมนี้ว่ามุมหักเหโอเคไหมคะ มุมหักเหก็จะโตขึ้นถ้าเกิดเราขยับนักเรียน ถ้าเราขยับให้มุมนี้เล็กลงแน่นอนว่ามุมนี้ก็จะทำไมคะ ขยับลงมาอย่างนี้
ก็จะบิดเข้ามา
ถูกไหมถูกไหม
ครับ
ถูกไหมลดลงลดลงแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าครูขยับเพิ่มขึ้น
มันก็จะเบนหนีเรื่อยๆครับ
ไอ้มุมนี้ก็ต้องเลื่อนออกเลื่อนออกอย่างนี้ถูกไหมคะ ถูกเนาะภาพถัดไปก็คือถ้าเกิดครูขยับรังสีให้มาอยู่ตรงนี้รังสีตกกระทบนะคะขยับจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งนะคะ มุมระหว่างรังสีตกกระทบค่าหนึ่งไปจนกระทั่งถึงเส้นปกติตัวนี้เนี่ยมุมเซตาศูนย์ตัวเนี้ยเราเรียกมุมนี้ว่ามุมวิกฤตมันวิกฤตยังไง วิกฤตยังไงคะตอนนี้การที่ชานนท์อาจจะวิกฤตได้ มันวิกฤตยังไงลูก
ครับ
มันวิกฤตยังไง เปล่าครูถามว่ามันวิกฤตยังไงครูไม่ได้ถามว่าองศาอะไร มันวิกฤตยังไง
ครับอะไรอ่ะ
มันวิกฤตยังไงเนี่ยมันวิกฤตยังไง
อ๋อ แต่หักเหไม่ตรงครับ
อ๋อแสงหักเหไม่ตรงยังไงวะครูจะพยายามทำตามความเข้าใจเลย
อันนี้
นี่ตอนแรกรังสีตกกระทบอันที่หนึ่งใช่ไหมหักเหเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ ใช่
พอเราเบนออกปุ๊บรังสี
ไปสอง
หักเหก็ขยับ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 จนในที่สุดพอถึงจุดที่สองเป็นไงคะ
ไปสองเลยเลยนะ ใช่ ครับผม
มันทับกับเส้นอะไรพอดีเลย ทับเส้นอะไรพอดีเลย
ทับเส้นแท่งพลาสติก
เส้น ปกติ
No เส้นปกติ this
อ๋อถ้าเส้นไอ้นี่ครับ
what is it
ตกกระทบ
เส้นอีหยังวะ
เส้นอะไรวะ
เส้นอะไรเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นปกติเส้น
เส้น
แท่งพลาสติก
พลาสติกเหรอ
รอยต่อระหว่างตัวกลาง
อ๋อ
เราเรียกมุมที่มันตกกระทบปุ๊บ แล้วขนาดความโตของมันตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดจุดหนึ่งจุดเดียวเลยเนาะที่ขยับมาแล้วมันจะถึงจุดหนึ่งที่มัน ถึงแล้วเนี่ยจุดเนี้ยเราเรียกว่ามุมวิกฤตซึ่งเป็นมุมที่มีความหมายว่า รังสีหักเหเป็นไงคะน้องเต้ รังสีหักเหเป็นไง เฟรมช่วยได้รังสีหักเหเป็นไงลูก มุมเนี้ย ถ้าเกิดเรายิงรังสีตกกระทบเข้าที่เลข2นี้
อะไรออกจะช่วยเหรอ เอาไปออกบอลลง
มันจะบีบไปถึง
อ๋อ
ออกสกิด
อ๋องเชิญครับเชิญครับอ๋อง
ไม่
ไม่ปังปอนทำท่าจะตอบมันจะทำไมลูก
ครับ
ผลที่เกิดขึ้นรังสีหักเหจะกลายเป็นยังไงลูก
มันจะเรียก
มันจะเรียก
มันจะบีบออกจนถึงเส้นระหว่างกลางครับบีบ
มันจะทับกันพอดีกับเส้นรอยต่อระหว่างมันยากตรงไหนวะ <laughs> ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
มันทับพอดีกับเส้นรอยต่อระหว่าง
กลาง
ตัวกลางทั้งสองใช่ไหมคะเพราะนั้นนิยามของคำว่า
ใช่ครับใช่
มุมวิกฤตนะคะ คือ ทฤษฎีของการเกิดปรากฏการณ์การสะท้อนกลับหมดเนี่ยมันทำไมคะลูก มุมตกกระทบมันมีขนาดเป็นไงคะ เท่ากันกับมุมที่มีผลส่งผลให้มุมหักเหมันมีขนาด เบนออกจากเส้นปกติจนกระทั่ง มาขนานทับกันกับเส้นรอยต่อ
มาทับกับเส้นระหว่างกลาง
ระหว่างตัวกลางใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเรียกมุมเซตา โอเนี่ยนะคะเรียกตัวเนี้ยมุมวิกฤตมุมโตขนาดเนี้ย
มุมวิกฤต
ซึ่งตรงเนี้ย มันเกิดจากการโตขึ้นมาเรื่อยๆพอถึงจุดนี้ปุ๊บมันสุดขนาดมันเท่ากัน
มันก็เลยทับไปเลย
จึงเกิดภาพนี้ นี่เห็นไหมคะพอเราขยาย มุมตกกระทบขึ้นเรื่อยๆไอ้นี่มันหุบเข้าเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเลข2เนี่ยมันถึงเป็นอย่างนี้
รังสี
เห็นไหมคะ นี่คือ incident ray คือรังสีตกกระทบในขณะที่เห็นไหมคะตอนตกกระทบสีแดงไอ้สีเขียวสีแดงก็ทำไมค่อยๆทำไมขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยๆบีบ
หนีออกมาจากเส้นปกติเรื่อยๆหนีเรื่อยๆหนีเรื่อยๆจนในที่สุดมันจะมาทำไมลูก
มาทับ มาทับ
มันมาทับกับเส้นนี้เลย นะคะ
เส้นรอยต่อระหว่างกลาง
เส้นรอยต่อระหว่างแล้วมันจะมีแฉลบชิ่งออกมาตรงนี้คืออะไรคะ reflect reflect คืออะไรลูกที่หนูถือเดินตามช่างภาพส่องหน้าดารา
ไฟแสง ไฟ
reflect คืออะไร
สะท้อนครับ
สะท้อนเยี่ยมมากไอ้แผ่นกลมๆที่หนูเอาเพื่อให้แสงจากไหนก็ไม่